สวัสดีครับอ้ามาต่อกันเลยสำหรับหอคอยด่านที่แปดสิบหก อันนี้ก็ยากพอสมควร จัดทีม ranger ประเภทเดิมนะครับ ไปลุยกันเลย นะครับดูนะครับ มาถึงก็เลือกนะฮะ ถ้าเพื่อนได้เพื่อนดีก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งครับ ตอนนี้ก็ นะลองดูครับเพื่อนจะประมาณไหน ด่านแปดสิบหกจะตึงกว่าด่านแปดสิบห้าขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อกี้นี้คลิปที่แล้วเนี่ยด่านแปดสิบห้าเนี่ยน้องๆก็จะเห็นว่าลุงตีอยู่ประมาณสัก ห้ารอบได้นะครับก็กว่าจะผ่าน ด่านนี้บอกเลยนะครับตึงกว่าด่านแปดสิบห้าขึ้นไปอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับสเต็ปเดิมนะครับเติมให้เต็มนะครับเส้นกลางยืนไว้อย่าให้ ranger เลยเลนกลางมาตอนนี้อยู่ที่สี่ทับสิบแล้ว นะฮะและรูปปากเริ่มเลยมาแล้วนะครับแล้วก็รูปปากมากันเลยห้าตัวแล้วก็ เห็นไหมฮะ โดนดันทีเดียวพวดนะครับไอตัวอมยิ้มนะครับสวน เข้าป้อมเราไปเลยนะครับ แม่ เอาครั้งที่สอง นะครับรอบนี้ไม่ได้ติดเพื่อนไปลองดูว่าถ้าไม่ใช้เพื่อน จะเป็นเยี่ยงไร นะครับอ้าว กด ranger ออกไปตามเลนที่ขาดเหมือนเดิมนะครับออกไปออกไปโอ้โหเลนบนไอ้เจ้าตัวสีชมพูปากเบิ่นๆนั่นมันเดินเร็วมาเหลือเกินนะฮะ เราจะต้องพยายามไม่ให้มันเกินเส้นเกินเส้นกลางนะครับแต่ทีนี้ มันเอาไม่อยู่นะครับมันเลยมาแล้วทำไงได้ก็ รอบนี้ก็คงจะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะ นะครับ ลุงบอกเลยนะครับว่าถ้ามันเลยเส้นกลางมา เล่นยากนะครับบอกเลยถ้าเลยเส้นกลางมาเล่นยาก นะครับอันนี้ก็เลยเส้นกลางมาสองเลนแล้วนะฮะ ไม่ไหวนะครับมันจะดันไม่ไหว นะครับนี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าลุงจะชัดผ่านด่านเนี้ย ตีสักกี่รอบอ้าวรอบที่สามผ่านไปแล้วอันนี้รอบสี่นะครับ รอบที่สี่ลองใช้น้องคิวบอยดูบ้าง มาแล้วนะครับอ่าเลน หนึ่งสองสามเลนบนยังพอชนได้ยังไม่ข้ามนะครับ อ่าตัวสีฟ้าข้ามเลนกลางมาสองตัวโอ้โหโอ้โหมาแล้วครับไม่ไหว พอดันกลับไปได้นิดนึงครับสำหรับบอสจระเข้แต่ ถามว่าจะดันกลับไปได้หรือเปล่ามันไม่ได้แล้วครับ เพราะมันดันขยับเลนมาเลยเส้นกลางมาแล้วหลายตัวแล้วด้วยแล้วยิ่งไปกว่านั้นมันก๊อปปี้มาโอ้โหนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถึงเราจะได้เจ็ดทับสิบก็เถอะนะครับ มันก็ ไม่ไหวอยู่ดีนะครับแตวแววแววแวว เห็นไหมฮะเอฟเฟกต์บ้านๆไม่ต้องกดนะครับตึ๊กนี่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์บ้านๆนะฮะ อ่ะ ต่อไปใช้น้องชนภูมิกันบ้าง นะครับออกไปแล้วครับเลนหนึ่งเลนสองคือเลนกลางนะฮะเลนสามเลนบนนะครับอ้าวเส้นกลางยังไม่ เลยทั้งสามเลนตอนนี้ดูลุ้นครับ <coughs> ขออภัยนะ เนื่องจากคันคอตอนนี้สี่ทับสิบ สี่ทับสิบนะครับ ranger ฝ่ายศัตรูยังไม่เลยเลนกลางเลยสัก เลนเดียวตอนนี้มีลุ้นแล้วนะครับโอ้โห ทีมของน้องชนภูมิก็โหดเหมือนกันได้เนี่ยตอนนี้ขยับไปอยู่ที่หก หกแล้วนะฮะเลนบนเริ่มขยับมาจะเลยเส้นกลางแล้วแล้ว แล้วเลยเส้นกลางมาแล้วหนึ่งเลนบนนะครับแล้ว เลนกลางก็ เดินตามข้ามมาแล้ว แล้ว เลนล่างก็ นั่นแหละครับ เรียบร้อยหมดนะฮะ ยังพูดเลนล่างยังไม่ทันไรเลยครับไปซะแล้วนะฮะปิ้ว ต่อไปนะครับอันนี้ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับอ่าลองดูครับเสียตังค์ห้าพันเอาไม่ได้กดใช้เฉย โอ้โห ลืมนะครับแหมมือไวใจเร็วกด รีบไปหน่อยโอเคต่อนะ หอคอยด่านที่แปดสิบหกนะครับย้ำกันก่อนนะครับอันนี้เป็น นะการเล่นหอคอยด่านที่แปดสิบหกนะครับ อยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะครับอยู่ที่จังหวะเหมือนด่านแปดสิบห้าเป๊ะๆเลยนะ พยายามอย่าให้เลยเส้นกลางนะครับอันนี้เท่าไหร่แล้วห้า โอ้โหโอ้โหหก เลยมาเยอะนะครับไม่ไหวนะ ถึงจะได้มาถึงเจ็ดก็เถอะนะครับเพราะว่ามัน ดันสวนแป๊บเดียวเรากระเด็นกระดอนหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โห ด่านที่แปดสิบหกนะครับพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะจ๊ะ ว่า ระดับความยากจะมากกว่าด่านแปดสิบห้าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ นะครับ ไปลุยกันต่อ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วนะครับไม่ได้นับแล้วนะครับอ่าไป เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปนับมันหรอกนะครับ มันอยู่ที่ขนนกน้องนะขนนกน้องอะมีเยอะหรือเปล่านะฮะ ใครเก็บขนนกสะสมไว้พอได้ก็มีโอกาสได้เล่นไปเรื่อยๆจังหวะดีก็ผ่าน นะครับ ไม่มีอะไรมากจังหวะดีก็ผ่านแต่ขอให้ เล็ง ดูนะครับดู ที่ลุงแนะนำไปนะครับอย่าให้เรียกว่าสอนเลยนะครับ ให้เรียกว่าการแนะนำก็แล้วกันนะครับเพราะลุงไปสอนพวกน้องไม่ได้หรอกนะครับบางคน น้องเนี่ยเก่งกว่าลุงตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ น้องๆเนี่ย เล่นเกม linerangers จัดเกียร์กันโถสุดยอดกว่าลุงอีกบางคนยังมาสอนลุงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำที่ ทำให้ลุงทีมลุงดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ น้องๆที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ หรือว่ามาคอมเมนต์กันทุกคนด้วยนะฮะ ดูกันแล้วยังไงก็ สักคอมเมนต์หนึ่งมันก็เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปเหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยดูเฉยๆนะครับ ไม่พูดอะไรไม่พิมพ์อะไรให้กำลังใจเลย นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่อยากพิมพ์ก็ไม่ได้ว่ากัน นะครับ โอเค ต่อไป ดูกันต่อนะครับ ค่อนข้างที่จะตึงนะครับ เดี๋ยวมันยังไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ เลนกลางก็เดินลึกแล้วด้วยนะครับ อย่างนี้ก็คงจะไม่ผ่านนะครับ นี่นะฮะ มันเป็นจังหวะนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะไหนมีโอกาสใกล้ผ่าน อย่าลืมเติมแบบที่ลุงบอกนะครับ จังหวะไหนนะครับ ฝ่ายศัตรูยืนไม่เลยครึ่งป้อม อ่า อันนี้ขอเปลี่ยนสูตรนะครับ เนื่องจากว่าโดนก๊อปปี้แรงเหลือเกินนะครับ ก็เลยเอาตัวกันก๊อปปี้ขึ้นมา อ่า อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ถ้าใครอยากชนะ สลับเอาเจ้าตัว อีแมะลงมาเล่นนะครับ ใครอยากชนะด่าน แปดสิบหก นะครับ เนื่องจากลุงเห็นจุดบกพร่องของตัวเองโดนก๊อปปี้แรงเหลือเกินลุงเลยเอาตัวนี้มาดันช่วยนี่ดูครับ โหมาแป๊บเดียวนะครับได้มาแล้วสี่ต่อสิบ เอาละครับ รู้สึกว่าจะเริ่มยืนดีขึ้นนี่ครับไปแล้วเจ็ด ไปแล้วเจ็ดแล้วครับตอนนี้ แต่ศัตรูดันเข้ามาลึกนะครับดันเข้ามาลึกโอกาสเราเริ่มเห็น เห็นแววว่าเราจะผ่านได้นะครับ แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ไม่เป็นไรเราเห็นแววแล้วนะครับเราเห็นแววแล้วว่าเรา จะผ่านได้นะครับ เอาละครับ รอบนี้ ฟึบ กดเพื่อนเอาลืมเอาเพื่อนออกมานะครับเอาละครับทีนี้ ไปครับ กดออกไปครับกดออกไป เหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองสามขยับเข้าไปอย่าให้เลนว่างนะครับศัตรูเลยเดินเลยครึ่งเมื่อไหร่นี่อันตรายนะฮะมาแล้วนะครับหนึ่งสองเลนบนว่าอย่างไรเลนบนตัวสีชมพูมันเลยครึ่งมาเยอะอ่ะน้องนะครับเลนล่างมันก็ดันต่อ นะเลนบนว่าไงครับโอ้โหยังมันได้สามไม่ไหวเหมือนกันหรือเปล่าตอนนี้สี่เลนล่างก็ดันมาลึกโอ้โหสี่ครับอันไว้อันไว้ห้าหก มาแล้วมาแล้วครับเจ็ด แปด เก้าสิบเรียบร้อยครับเหมือนจะไม่ผ่านแต่ก็เอาจนได้นะครับน้องโอ้โห ได้ไปแล้วครับกบอุลตร้าหนึ่งตัวนะครับนี่นะขยับขึ้นไปที่ด่านแปดสิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าว่ายังไงนะครับมีไม้เหลือจะทำคลิปด่านแปดสิบเจ็ดให้น้องๆได้รับชมนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับได้เทคนิคดีๆอะไรกันไปก็ขอให้นำไปใช้กันก็แล้วกันขอให้โชคดีผ่านกันไวๆนะจ๊ะจะได้รับกบกันทุกคนนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม